เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ในบทแห่งยอดเขาและสรวงสวรรค์ ตอน ด้วยศักดิ์แห่งมังกร กลับมากันอีกครั้งกับ MasterNova นะครับวิดีโอสุดท้ายก่อนที่จะเป็นรอบโลก Runeterra ในวันนี้เราขอย้อนกลับมาพูดถึงเหล่ามังกรกันอีกสักหน่อยละกัน คือสำหรับเกมการ์ดอย่าง Legend of Runeterra นะครับ เขาก็ได้เปิดตัวเผ่าพันธุ์ใหม่ซึ่งพวกเรานี่ก็เคยเห็นหน้าค่าตาเผ่าพันธุ์นี้นะครับในเกมหลักมาแล้ว อย่างตัวของชาวนากับเอโซเนี่ยก็เป็นเผ่าพันธุ์มังกรในโลกของ Runeterra แต่พอเกมการ์ดมาครับเราก็ได้เห็นสิ่งมีชีวิตจำพวกมังกรเนี่ยเพิ่มมากขึ้น จริงๆแล้ววิดีโอนี้นะครับอยากจะพูดเรื่องราวของมังกรเนี่ย ให้มันให้แบบมันครบทุกตัวใน Runeterra นะแต่ว่าพอดีว่าอันนี้นี่ก็เป็นบทของ Targon นะครับและถ้าเกิดผมพูดถึงมังกรทุกตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับอาจจะยาวถึง Celestial เลยก็ได้ ดังนั้นในวันนี้ครับเราจะมาเจาะจงเพียงแค่มังกรที่อยู่ใน Targon เพียงเท่านั้น และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามาเริ่มกันเลยกับมังกรตัวแรกไม่สิ ต้องเรียกว่าเป็นมังกรตัวแรกของจักรวาลเลยดีกว่า อย่าง Aurelion Sol The Star Forger ผมขอเบรกไว้ก่อนก็เธอจะเข้าสู่ประวัตินะครับบางคนเนี่ยอาจจะทักท้วงผมว่าจริงๆแล้ว Aurelion Sol เนี่ยอาจจะไม่ใช่มังกรก็ได้เพราะใน interaction ของพี่แกนะครับก็มีการบอกว่า บางทีเนี่ยคนเหล่านั้นก็เรียกข้าว่าดาวตก บางคนก็เรียกว่ามังกร แต่ก็ไม่เคยมีใครเลยที่ได้เห็นร่างจริงของ Aurelion Sol คืออันนี้เนี่ยก็เป็นการบ่งบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอโซนั้นอาจจะไม่ใช่มังกรก็ได้ เพียงแต่ว่าในเกมการ์ดอย่าง LOR นะครับเผ่าพันธุ์ของเอโซที่อยู่ในการ์ดเนี่ยมันคือ dragon ไง อีกทั้งใน interaction ระหว่าง Silver Sister ก็ได้บอกนะครับได้เอโซเนี่ยก็ได้ตอบนะครับว่า ข้าไม่ใช่ lizard โว้ยข้าคือมังกรอะไรประมาณนั้นด้วย ดังนั้นในวิดีโอนี้ครับผมขอเรียกเอโซเนี่ยว่าเป็นมังกรนะ โอเคเคลียร์ประเด็นข้อสงสัยงั้นเรามาเริ่มที่เนื้อหากันเลยครับ สำหรับตัวของเอโซนะครับเรื่องเล่าของเขาเนี่ยมันก็ปรากฏขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่จักรวาลถือกำเนิดเลย ในตอนที่จักรวาลถือกำเนิดนะครับลมหายใจแรกแห่งจักรวาลอย่างเอโซเนี่ยก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา ตัวของ Aurelion Sol ครับก็ เกิดมาแล้วก็รู้ถึงหน้าที่ของตัวเองนะนั่นคือการที่ต้องสร้างดวงดาวสร้างจักรวาล สร้างสิ่งมีชีวิตอะไรพวกนั้น เขาก็ได้ทำหน้าที่นี้ไปนะครับพร้อมกับเหล่า Celestial คนอื่นๆ ทั้งบาทแล้วก็ Kindred ที่เกิดออกมาในภายหลัง ตัวของ Aurelion Sol ครับก็ได้ทำการสร้างดวงดาวมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เป็นอย่างนี้ครับนานหลายร้อยหลายพันหลายพันล้านล้านปี จนเรื่องราวนะครับดำเนินมาเมื่อหลายพันปีก่อน ตัวของออเรียนโซนะครับก็ได้เดินทางมาถึงรูนเทอร่า ก็เรียกได้ว่าตัวของรูนเทอร่าเนี่ยครับเป็นดวงดาวที่เอโซนั้นสนใจ ดาวเคราะห์อย่างรูนเทอร่าครับเต็มไปด้วยชีวิตและเวทมนต์ เรื่องนี้ครับทำให้ตัวของออเรียนโซเนี่ยได้เดินทางมาสำรวจอย่างดวงดาวดวงนี้ และสิ่งมีชีวิตแรกที่เขาได้พบนะครับนั่นคือคนจากชนเผ่าทากรโบราณนั่นเอง ตัวของออเรียนโซนะครับก็ให้ความสนใจกับสิ่งมีชีวิตจากทากรเนี่ยเป็นอย่างมาก ในระหว่างที่เอโซครับกำลังทำการเฝ้าดูสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆเนี่ยเขาก็ได้พบว่าชาวทากรครับ มีความทะเยอทะยานแล้วก็มีความเรียกไงเดียใฝ่รู้ที่อยากจะรู้ถึงความลับของจักรวาล ในตอนนั้นเองครับที่เอโซเนี่ยตัดสินใจที่จะปรากฏกายมาให้พวกเขานั้นได้เชยชม พร้อมกับบอกนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยคือ Star Forger หรือผู้สร้างดวงดาว ตอนนั้นคือทากรเนี่ยก็ดีใจใหญ่เลยครับคิดว่าเอโซเนี่ยคือตัวตนที่แบบเป็นเทพเจ้าก็ทำการสรรเสริญเยินยอนู่นนี่นั่น ซึ่งตัวของออเรนโซนี่ก็ชื่นชอบนะครับก็ตามน้ำไปแหละ จนอยู่มาวันหนึ่งครับชาวทากรเนี่ยก็ได้มอบมงกุฎวิเศษนะซึ่งเป็นเครื่องบรรณาการให้กับออเรนโซ เอโซนี่ก็เอามาสวมใส่ด้วยความยินดีนะครับแล้วก็มีความหยิ่งผยองเล็กๆก็แหละ แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับความสนใจที่มีต่อทากรเนี่ยก็ได้หมดลง ออเรนโซครับจึงตัดสินใจที่จะออกห่างจากรูนเทอร่าแล้วก็ไปสร้างจักรวาลต่อ เพียงแต่ว่าหลังจากที่เขาครับออกไปจากวงโคจรของรูนเทอร่าได้ไม่นานเนี่ย เขาก็ได้พบว่ามันมีพลังงานบางอย่างครับที่ดึงให้เขาเนี่ยอยู่กับดาวเคราะห์ดวงนี้ พลังงานนั้นครับมาจากมงกุฎที่ทากรนั้นเป็นคนสร้างให้ และด้วยความเดือดดาลครับเอโซเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาหาทากรแล้วก็สั่งให้คนของทากรเนี่ยอ่าเรียกไงดี ทำลายพันธนาการนี้ซะ ซึ่งสิ่งที่ทากรทำครับก็คือ no สน no care แล้วก็ยังท้าออเรนโซด้วย และในจังหวะที่ออเรนโซครับคิดจะทำลายชาวทากรเนี่ยเขาก็ได้พบว่าดวงดาวที่เขาสร้างครับมันได้ระเบิดหายไปแล้ว คืออันนี้คืออำนาจของมงกุฎที่ทากรเป็นคนสร้างนะครับก็คือถ้าเกิดตัวของเอโซเนี่ยคิดจะทำร้ายคนจากทากร ดวงดาวของเขาครับก็จะดับลงไปทีละดวงทีละดวง เรื่องนี้ครับก็ทำให้ The Star Forger ของเราเนี่ยกลายเป็นทาสของเหล่าทากรนั่นเอง เวลาผ่านไปหลายพันปีครับชาวทากรเนี่ยก็ได้ใช้งานออเรนโซเยี่ยงทาสเลยนะ ให้ไปโจมตีเหล่าสิ่งมีชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก The Void หรือว่าเหล่าสิ่งมีชีวิตจากนอกอวกาศนะครับที่มีโอกาสจะมาทำลายรูนเทอร่า คือการกระทำของทากรเนี่ยเหมือนจะมีผลดีกับรูนเทอร่านะแต่มันไม่ใช่ผลดีกับเอโซไง คือเอโซนะครับไม่ชอบการบังคับไม่ชอบการขู่เข็นไม่ชอบการถูกควบคุม เรื่องนี้ครับก็ทำให้ตัวของเอโซเนี่ยรู้สึกช้ำใจไปอย่างมากเป็นถึง The Star Forger แท้ๆแต่ว่าไม่สามารถขัดขืนเหล่าทากรได้เลย แต่เมื่อเวลาผ่านไปอีกไม่นานครับตัวของเขาเนี่ยก็ได้พบว่าพลังของมงกุฎเนี่ยมันได้เสื่อมถอยลง เมื่อเขาได้ยินเสียงนะครับในมงกุฎเนี่ยเป็นเสียงที่แบบมีความขัดแย้งกันเอง บางเสียงในนั้นนะครับก็บอกว่าเราควรจะควบคุมมังกรตัวนี้ต่อ บางเสียงที่เขาได้ยินครับก็คือเราควรจะปลดปล่อยเอโซได้แล้ว ซึ่งนั่นครับก็ทำให้พลังของมงกุฎเนี่ยมันถดถอยลงมากๆ และนี่ครับคือจุดเริ่มต้นของการเป็นอิสระของเขา คือในเรื่องปัจจุบันนะครับตัวของ Aurelion Sol นี่ก็ยังไม่ได้เป็นอิสระนะครับ เพียงแค่ว่าเขามีสิทธิ์มีเสียงในการทำอะไรบางอย่างได้มากขึ้น ก็สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่สามารถเถียงทากรได้เลยนะ ถ้าเกิดแบบทำร้ายชาว Targon หรือว่ามีความคิดที่จะทำร้ายเนี่ยดวงดาวเนี่ยก็จะหายไปแล้ว แต่ในตอนนี้ครับเขาก็ยังสามารถที่จะบ่นๆได้นะแบบ Targon สั่งมาเอโซนี่ก็แบบ อีกแล้วเหรอประมาณนั้นได้อยู่นะครับ ก็ยกตัวอย่างใน รุ่นอรุณมีสองครั้งนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสั้นเกี่ยวกับเอโซเนี่ย ในตอนนั้นครับเขานั้นถูกเรียกตัวให้ไปทำลายรอยแยกของ The Void นะจาก Aspect of War คนก่อน ต้องบอกนะครับว่า Aspect of War คนก่อนไม่ใช่ Antius ในปัจจุบัน ซึ่งเขานะครับก็ได้ใช้พลังของเขาเนี่ยในการปิดผนึกรอยแยกของ The Void ด้วยลมหายใจเพียงแค่ครั้งเดียว ซึ่งสิ่งที่ไปพร้อมๆกันกับรอยแยกนั้นนะครับก็คือ Aspect of War คือเขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านะ แค่ว่า Aspect of War เนี่ยมันอยู่ในระยะลมหายใจของเขาเฉยๆ แต่ว่าผลของการกระทำนั้นนะครับก็คือดวงดาวของเอโซเนี่ยก็ได้หายไปแล้วอีกหนึ่งดวง คือเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้แหละว่าเขาก็ยังทำร้ายคนได้อะนะ แต่ว่ามันก็ยังได้รับบทลงโทษอยู่ นี่นะครับก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเอโซนั่นเอง ซึ่งในเกมการ์ดนะครับก็ได้สื่อถึงตัวของอความเป็น The Star Forger เนี่ยได้อย่างดูดีเลย คือความสามารถในการ invoke นะครับคือการหยิบยื่นพลังมาจาก Celestial Realm ซึ่งตัวของเอโซครับที่อาอาจจะเป็นผู้นำของ Celestial Realm เนี่ยก็ต้องมีความสามารถในการ invoke แล้วก็มีความสามารถในการควบคุมเหล่า Celestial ได้อยู่แล้ว ทำให้ในเกมการ์ดครับเราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่เขา level up นะตัวของเอโซครับจะสามารถลด cost การ Celestial เนี่ยจะเหลือศูนย์ได้ ซึ่งนี่ก็คือจุดที่ทำให้เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่นะครับของผู้สร้างดวงดาวนั่นเอง พูดแล้วก็เศร้านะทำไมผู้สร้างดวงดาวในเกมการ์ดนี่มันดูเก่งกว่าเกมหลักวะเนี่ย อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดจะให้พูดถึงเรื่องของคำพูดใน Splash Art นะครับผมค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวเลย คือใน Splash Art ของ Aurelion Sol นะครับเขานั้นจะพูดว่า ข้าไม่สนใจหรอกนะ ว่าเจ้าจะเขียนถึงข้าว่าอย่างไรเจ้าสิ่งมีชีวิต ขอแค่ให้แน่ใจว่าเจ้าจะเขียนว่าข้านั้นดู หล่อเหลา สูงส่ง และฉลาดเอามากๆ ก็นั่นแหละเจ้าสะกดคำว่าฉลาดเป็นไหม ซึ่งมันก็แสดงถึงความเย่อหยิ่งของเผ่าพันธุ์มังกรแหละ แล้วก็แสดงถึงความเป็น The Star Forger ได้ดีด้วย และคำพูดตอนที่เขา level up นะครับ ก็เป็นคำพูดที่ผมชอบมากเลย คือหลังจากที่เขาหลังจากที่เอโซเนี่ยแนะนำคนเขียนเป็นอย่างนั้นเนี่ย คนเขียนครับรู้ไหมว่าเขาเขียนว่าอะไร เขานะครับเขียนว่า Aurelion Sol นั้นหล่อเหลา สูงส่ง และฉลาดมากๆอีกด้วย คือจำเป็นต้องทำตามอ่ะ The Star Forger พูดทีจำเป็นต้องทำตาม แถมคำว่าฉลาดเนี่ยมันเขียนนี้ด้วยนะ ครับ สะกดไม่เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> แต่มันก็ถือเป็นอะไรที่ฮาดีนะครับ ผมชอบกิมมิกนี้มากๆเลยของเกมนี้ โอเคครับ และเรื่องของเอโซเนี่ยก็ได้จบลงนะ ต่อไปเรามาพูดถึงมังกรตัวอื่นๆบนภูเขาแห่งสวงสวรรค์กันดีกว่า โดยเหล่ามังกรนี้นะครับ เราจะไม่เรียงตามประวัติศาสตร์นะ แต่ขอเรียงตามค่า cost ในเกมแล้วกันครับ มันง่ายดี โดยมังกรตัวแรกของเรานะครับ ไม่สิ ต้องเรียกว่ามังกรจำพวกแรกของเราครับ คือเหล่า White Flame Protector เรียกได้ว่าเหล่า White Flame นี้นะครับ เป็นเผ่าพันธุ์มังกรที่มีความสนิทสนมกับมนุษย์มากที่สุดแล้ว คือต้องขอบอกก่อนว่าอ่านอกจาก Aurelion Sol นะครับ ที่จะเป็นทาสของชาวทากรเนี่ย พวกมังกรเองครับ ก็ถูกชาวทากรเนี่ยบังคับให้เป็นทาสด้วย จากคำพูดหลายๆคำนะครับ ของเหล่ามังกรแล้วก็ Aurelion Sol เนี่ยทำให้เราได้รับรู้ครับว่าชาวทากรโบราณเนี่ยได้จับพวกมังกรครับมาเป็นทาสมาเป็นแรงงานหรือแม้แต่มาเป็นอาวุธสงคราม ก็ทำให้เหล่ามังกรนะครับไม่ชอบขี้หน้าพวกมนุษย์สักเท่าไหร่ ก็ยกเว้นแต่ White Flame Protector นั่นแหละ คือภายหลังจากที่ตัวของเอโซนะครับเริ่มจะได้รับพลังคืนเนี่ย ชาวทากรครับก็ได้เปลี่ยนระบบการปกครองใหม่นู่นนี่นั่นนะทำให้พวกมังกรหรือแม้แต่ Star Forger เนี่ยไม่ได้ตกเป็นทาสของทากร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มังกรบางตัวเนี่ยก็ได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระบางตัวนี้ก็หนีออกมาได้ แต่ White Flame Protector ครับคือมังกรที่เกิดขึ้นภายหลังจากยุคนั้นนั่นเอง ก็คือสิ่งมีชีวิตอย่าง White Flame Protector นะครับ เกิดขึ้นอ่าเรียกว่าไม่ได้นานเท่าๆกับพวก Mind Splitter ไม่ได้นานเท่าๆกับอ่า Field Firebrand พวกนั้น คือมันถือว่าเป็นมังกรน้องใหม่นะครับ ที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่กี่พันปีเท่านั้น ซึ่งบังเอิญนะครับที่ช่วงที่พวกมันเกิดมาเนี่ยมันเป็นช่วงการเปลี่ยนการปกครองของทากรพอดี สิ่งมีชีวิตเยาว์วัยครับก็ได้พบกับเราเด็กๆนะครับในทากร แล้วก็มันครับก็ได้เห็นถึงความใสซื่อบริสุทธิ์ของเราเด็กๆนะก็ทำให้มันเนี่ยมีความรู้สึกรักใคร่นะครับ แล้วก็อยากจะปกป้องเหล่ามนุษย์ ก็ทำให้ White Flame Protector นะครับคือมังกรจำพวกแรกที่มนุษย์ครับมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ดูจากใน Splash Art นะครับ เราจะเห็น White Flame Protector เนี่ยตัวหนึ่งกำลังนั่งพักอยู่ แล้วก็เห็นมนุษย์สองคนนะครับที่อาจจะไปเล่นกระหางของมัน คือมันก็ค่อนข้างจะน่ารักนะครับ ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลย เสียดายนะครับที่มังกรทุกตัวเนี่ยต้องมี keyword Fury หรือก็คือโทสะ คือเขาอ้างอิงมาจากตำนานมังกรหลายๆตำนานนะครับที่ให้มังกรเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูเย่อหยิ่งนู่นนี่นั่น แล้วไอ้คำว่าโทสะหรือว่า Fury เนี่ยครับมันก็ค่อนข้างจะสื่อในจุดที่ว่าเหล่ามังกรเนี่ยเคยตกเป็นทาสของทากรนะครับทำให้พวกมันเนี่ยเกิดโทสะที่จะทำลายล้างมนุษย์ แต่มันก็ไม่ใช่กับ White Flame Protector นะครับที่มีความรู้สึกว่าอยากจะปกป้องเหล่าสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอเหล่านี้นั่นเอง และแน่นอนครับว่าการที่เรานั้นมีผู้ปกป้องเนี่ยก็ต้องมีผู้ศรัทธาอยู่แล้ว อย่าง Herald of Dragon นะครับ เธอนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หลงรักแล้วก็ชื่นชอบในตัวของมังกร คือตัวของ Herald นะครับเป็นบุคคลที่เรียกไงเดียศรัทธาในพวกมังกรแล้วกัน เธอเขาจะเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็เป็นอ่าเรียกไงเดีย อ่าเป็นแม่หมอพยากรณ์นะครับ ที่จะลองมองดูอนาคตแล้วก็สื่อสารกับเหล่ามังกรได้ แต่จริงๆในคำพูดของการนี่ก็ไม่ได้มีประวัติของตัวเธอเลยนะครับ แค่ว่าตัวเธอเนี่ยมีความสามารถในการพยากรณ์แล้วก็ มีความสามารถในการสื่อสารกับเหล่ามังกรได้บางชนิดเท่านั้น ซึ่งมังกรส่วนใหญ่ที่เธอนั้นสนิทด้วยเนี่ยก็คือ White Flame Protector นั่นแหละ เพราะว่ามังกรตัวอื่นนะครับก็ค่อนข้างจะมีความดุร้ายนะ อย่างเช่นเจ้านี่เลย ฟิลไฟแบนครับ มังกรร่ายห้าได้ห้าห้าตัวนี้นะครับ มีความสามารถ Fury แล้วก็ Spell Shield ด้วย จากในคลิป Celestial นะครับ ผมก็เคยบอกแล้วนะว่าฟิลไฟแบนเนี่ยเป็นคนที่กินเพื่อนร่วมทางของไทยาริไป ซึ่งเจ้ามังกรตัวนี้นะครับ ก็เป็นมังกรที่น่าจะเคยเป็นทาสของทากรมาก่อน แล้วก็ได้หลบหนีออกมาหรือแม้แต่ได้ปลดปล่อยให้เป็นอิสระโน่นนี่นั่น ตัวของมันนะครับก็ยังคงอาศัยอยู่บนเทือกเขาทากรอยู่อย่างนั้น แต่น่าจะอยู่แถวๆกลางเขาแล้วนะครับ หรือไม่ก็อาจจะอยู่แถวๆบนยอด ซึ่งมันนะครับก็กำลังรอโอกาสในการแก้แค้นเหล่ามนุษย์นะนะ แล้วก็ได้มีการค้นหาอาหารก็คือพวกนักเดินทางที่ อยากจะขวนขวายพลังแห่งแอสเปกนะครับ ก็น่าจะตกเป็นเหยื่อของพี่แกไปหลายรายแล้วแหละ ซึ่งเอาจริงๆนะมังกรตัวนี้นะครับ ผมไม่เคยเห็นมันพูดเลย คืออย่างตัวของ White Flame Protector เนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นคำพูดของของเขานะ แต่อย่างพวกแบบ inviolux vox หรือว่าพวกแบบ Eclipse Dragon Infinite Mind Splitter เนี่ย พวกนั้นนะครับจะเป็นมังกรที่มีอ่าเป็นแบบมังกรโบราณอ่ะประมาณแบบถูกจับมาพร้อมกับเอโซอะไรประมาณนั้นนะครับ คือผมไม่มีปัญหากับเสียงของเจ้าไฟแบนนะครับ แต่ว่าอ่าผมไม่แน่ใจว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเสียงของพวกแมลงหรือเปล่า คือดูจากรูปร่างของพี่แกนะครับ ที่มีขาค่อนข้างจะรีบๆ มีข้อป้องคล้ายๆกับแมลงเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเสียงของตัวตัวพี่แกนะครับ เป็นเสียงที่เขาเอาเสียงแมลงเนี่ยมาปรับเปลี่ยนแล้วก็ใส่ volume ใส่เอฟเฟกต์ให้มันดูคล้ายๆมังกรหรือเปล่า คือที่ผมจะสื่อก็คือเสียงมันก็ค่อนข้างน่ารำคาญคล้ายๆกับแมลงจริงๆนั่นแหละ ดังนั้นครับถ้าเกิดใครไม่อยากจะฟังเสียงที่มันดูแบบแมลงขนาดนั้นนะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลย Plextone G ยี่สิบห้า แม่ต้องขายของแล้วแหละ หูฟังอีกหนึ่งตัวในซีรีส์ของ Plextone ที่ครั้งนี้ครับตัวหูฟังนี้มีความพิเศษเอามากๆ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันใหม่ที่มีการแยกเสียงฝีเท้าและเสียงปืนได้อย่างชัดเจน เหมาะสำหรับคอเกม เอ ฟ พี เอส หรือเกม Shooting ไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile หรือ Free Fire ก็เล่นได้ หรือเกมอื่นก็ได้นะครับ อีกทั้งยังมีน้ำหนักที่เบานะครับ เพียงแค่ สามจุดเก้า กรัมเพียงเท่านั้น สามารถสั่งซื้อหูฟังตัวนี้ได้ครับ ที่ Shopee ในราคาถูกแสนถูก แต่ถ้าเกิดอยากจะได้ราคาที่ถูกกว่านั้นนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด เพกศูนย์ศูนย์สอง นะ เพื่อได้รับส่วนลดสุดพิเศษจาก MasterNova สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าครับได้ที่ลิงก์ที่ผมขึ้นให้ในที่ description อย่าลืมนะครับ Plextone Lightweight Gaming Gear สำหรับมังกรตัวต่อมานะครับ inviolux vox มังกรตัวนี้นะครับถือว่าเป็นอ่าคือต้องบอกก่อนแหละว่าไอ้มังกรหลังๆนะครับมันจะเป็นมังกรที่อ่าอยู่ในยุคน่าจะอยู่ในยุคอ่าไล่เลี่ยกับ Aurelion Sol แล้วหมายถึงยุคที่ Aurelion Sol นั้นโดนจับมาเป็นทาสนะครับ คือตัวของ Vox นี้นะครับเป็นมังกรที่มีความแค้นกับ Targon เนี่ยอย่างเต็มเปี่ยม จากคำพูดของอ่า Horror of Dragon นะครับตัวของเธอเนี่ยก็ได้มีการกล่าวถึงตัวของ Vox เนี่ย ว่าในจุดยอดเขาของ Targon นะครับในบางจุดของยอดเขา Targon เนี่ย แม้ว่าจะอยู่ในเวลากลางคืนนะครับตัวเธอเนี่ยก็เห็นถึงแสงไฟอันเรืองรองคล้ายๆกับดวงอาทิตย์เลย ซึ่งนั่นนะครับก็มาจากเปลวไฟที่แผดเผาอยู่บนหลังของมังกรตัวนี้นั่นเอง และจาก interaction ที่เขานั้นพูดกับเอโซนะครับเราจะได้ดูว่าตัวของอ่า inviolux vox เนี่ยเป็นมังกรที่โกรธแค้น Targon มากๆ แล้วก็อยากจะให้อ่าเอโซนะครับทำการทำลายล้าง Targon เนี่ยให้ไวที่สุด และมังกรตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ Eclipse Dragon จากคำกล่าวของแอนเดรนเมนนะครับหรือก็คือศาสตราจารย์หัวไข่ของเราเนี่ยแหละ เขานะครับได้ทำการศึกษาตัวของ Eclipse Dragon จะได้ข้อสรุปว่า เกล็ดของมันนะครับมีคุณสมบัติในการนำแสงชั้นเลิศ อีกทั้งลายนิ้วมือของ Eclipse Dragon นะครับก็จะเรืองแสงในตอนกลางคืนด้วย คือมันมีแค่นี้จริงๆครับไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเลย คำถามต่อไปก็คือตัวของอ่าไอ Egghead นะครับไอหัวไข่นะครับเขานั้นเคยไป Targon แล้วก็เคยพบกับ Eclipse Dragon แล้วทำไมถึงจะรอดมาได้ คือในเมื่อ Eclipse Dragon นะครับน่าจะมีประวัติศาสตร์ยาวๆพอกับอ่า inviolux vox ตัวของมันครับก็น่าจะเกลียดมนุษย์คล้ายๆกับ Firebrand คล้ายๆกับคนอื่นประมาณนั้น แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่นักวิจัยคนนี้จะศึกษาตัว Eclipse Dragon เนี่ยจากระยะไกลที่ไกลมากๆนั่นก็แปลว่าตัวของมันครับมีความสามารถในการส่องแสงเนี่ยแบบสุดๆไปเลย แล้วก็มีการตอบข้อสงสัยด้วยนะครับว่าทำไมมังกรตัวนี้ถึงมีความสามารถ Daybreak แล้วก็ Nightfall ในเวลาเดียวกัน คือมันครับมีผิวหนังที่สะท้อนแสงนะก็คือเป็นความสามารถของ Daybreak แต่ก็มีความสามารถที่รอยนิ้วมือครับสามารถเรืองแสงได้ในยามกลางคืนนั่นคือ Nightfall ซึ่งนี่นะครับก็ถือเป็นอะไรที่ดีนะกับคำว่า Eclipse ที่ตัวของอ่าดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์ครับได้มาบรรจบกันนั่นเอง มังกรตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับเป็นมังกรที่หลายๆคนนั้นอ่าเกลียดขี้หน้านะแต่ผมชอบดีไซน์ของมันนะ นั่นคือตัวของ The Infinite Mind Splitter ครับ มังกรตัวนี้ครับในสมัยก่อนนะมีการกล่าวกันว่าผู้ใดก็ตามครับที่ได้เผชิญหน้ากับตัวของ Mind Splitter โดยตรงเนี่ย คนผู้นั้นครับจะได้รับความรู้อย่างมหาศาล แต่ด้วยความรู้ที่มากเกินไปที่เขาได้รับครับมันก็ทำให้สมองของคนเนี่ยสามารถระเบิดออกมาได้เลย คือแค่เห็นหน้าเรารู้ได้แค่ไม่กี่วิสมองแล้วก็ แตกแล้ว มันก็สมชื่อกับเขา Mind Splitter จริงนั่นแหละ คือมังกรตัวนี้นะครับในอดีตเนี่ยตัวของมันครับมีเพียงร่างเดียวเท่านั้น ที่เราเห็นร่างกายของมันผ่าครึ่งเนี่ยอาจจะเป็นบทลงโทษของทากอนหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นในการต่อสู้ในอดีตนี่ก็ไม่ทราบได้นะครับ เพียงแต่ว่าตัวของมันครับก็ไม่ได้ตายนะแต่ว่าร่างกายของมันครับกับมีเรียกไงเดียมีการแบ่งแยกเป็นสองซี่ แต่ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าเหตุใดมันถึงรอดมาได้ แล้วก็มีการพูดกันในเน็ตนะครับว่าไอ้ที่เราเห็นตัวใจกลางของมันหรือว่าตรงหัวใจของมันที่เรืองแสงเนี่ย แล้วก็มีความสามารถในการดึงดูดพวกหิน ความจริงแล้วตัวของ Mind Splitter นะครับอาจจะไม่ใช่มังกรโดยกำเนิดก็ได้ มันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทากรนั้นเป็นคนสร้างขึ้นมาครับจากพวกศิลาหินหรืออะไรพวกนั้น แต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วว่าตัวตนที่เป็นมังกรในโลกนี้ ในโลกของ Runeterra นะไม่ใช่โลกของเรา ตัวตนที่เป็นมังกรในโลก Runeterra นะครับมันก็ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นแล้วก็มีความพิเศษเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ถ้า Mind Splitter เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาจริงๆ ผมว่ามันก็จะเป็นการลดความเท่โดยใช่เหตุนะครับ จบไปแล้วครับกับเนื้อเรื่องของเหล่ามังกรนะครับเน้นย้ำนะขอแค่ทากรเท่านั้น เดี๋ยวในอนาคตนะครับถ้าเกิดมีการกล่าวถึงมังกรในประเทศอื่นอีกอย่างพวกเดมาเซียอย่างพวกไอโอเนียเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำคลิปในหัวข้อนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับขอทิ้งท้ายไว้ว่า ทุกคนนะครับชอบมังกรตัวไหนมากที่สุดใน Runeterra โดยไม่ได้จำกัดแค่ทากรนะครับสามารถพูดถึงมังกรตัวอื่นๆที่ทุกคนเนี่ยได้ ประสบพบเจอในเกมการ์ดหรือแม้แต่พวกไชวาน่ากับเอโซเนี่ยก็นับรวมด้วยนะ สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมว่า MasterNova ของเราเนี่ยมีระบบ Membership แล้วนะครับในนามของ Cosmic Realm สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของเราได้นะครับตรงปุ่มข้างๆปุ่ม Subscribe เลย อ๋อใช่แล้วก็ Cosmic Realm นี่ก็มี Discord ด้วยนะครับสามารถเข้าร่วมได้ฟรีๆเลยนะ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to go to the peak สรุปแล้วเอโซเนี่ย คือจิ้งจกใช่ไหม